สวัสดีน้อสวัสดีน้ทุกคนน้องโอนี้กับมโพบกับเขาสาวเราคือเก่าน้อทุกคนโมนี่น้องเขากับฉัว่าเราบ้าเป็นยังนาอขเขาจึงมาเห็นงานอยู่ไทยนาะทุกคนก่อนท่าสิเป็นเรากันเนาะกับเขาทุกคนเราก็ติดตามนเพืก็เป็นกันังใจให้เขาสาวเราเห็นงคิดต่อไปในเรื่องทุกคนนะนะคะกับโมเรากันเลยนะแต่สาเหตุที่ว่าเขาึ้นมาเห็นงานอยู่ไทยน้ทุกคนเพราะว่าทั้งบาทน้อคขอครัวอากจนนาะทุกคน เขาก็เดยตัดสินใจเนาะไม่เห็นงามอยู่ไทยเนาะรับเอื่อยข้าวกวนเนาะแด่ดตอนนีไ่ก็ได้เมื่อเนาะทุกคนเนาะเขาก็เดยตัดสินใจเห็นงานคนเดียวเนาะโดยที่เอื่อยโบ้รยูนําเนาะเอื่อยก็เคยทามเขาอยู่เนาะว่าเขาหนีเจเมื่อนําโบเนาะเขาก็ไเด้เกินวนว่างขอพวทังบ้านเนาะเอาว่าเขาเมื่อเนาะกระสียมมีเงืนใส่เนาะเขาก็ไเด้ตัดสินใจอยู่ในมือนั้นเาะไก่ก็ทามเขาว่าเขาเมื่อนําเอื่อยโบเนาะ เขาก็เรยว่าบุเป็นยังเลยเลยถามว่าเขาเมื่อเนาะกับจะบโมีเงินฝากเมื่อให้แเม่เนาะแต่เขาก็อยากเมื่ออยู่เนาะแต่ว่าเขากับต้องใจแข็งเนาะ็นงานเนาะถามว่าเขาเมื่อเนาะกอกกพจบเลยนะทุกคนเพราะว่าทั้งบานเนาะกัมีหนีสิ้นห้ใสาเนาะทุกคนตอนเขาไปส่งแตือยู่มอสิบเนาะเขากับน้ำตาไหลเลยเนาะทุกคนเพราะว่าเขาอยู่โตคนเดียวนะก็คิดหอนบานแน่เนาะุรดี เขาก็ได้คิดว่าเนาะเอออดอยู่เอาเนาะทุกคนเพื่อขอบขัวเนาะเพื่อแม่เอาเนาะแต่ว่ามือไร่เนาะร้านเปืดอนเนาะเขาก็สิลงเมื่อนเนยาามบานเนาะทุกคนเนาะเมื่อ้าแม่เนาะแหละเขาก็ิขคืนมากขึ้นเนาะมาทํางานอยู่ไทยขึ้นเนาะจะเอาเงินเนาะที่ว่าเขาเห็ดงานอยู่ไทยนี่เนาะฝากไปให้แม่ทั้งบานเนาะถ้ามาเขาก็คิดหอนแม่แห้งบ่อตอนนี้เนาะเขาก็คิดหอนอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ย่งดีเนาะที่ว่า โทรศัพท์มาเลยโทรห้ากันเปิดกล่องเห็นหนากันได้เนาะเขาก็มีความซุกน้ำเนาะที่ะและห้าเงินเนาะห้แเมเนาะฝากให้เม่ใส่ทั้งบาทเนาะเขาก็มีความซุกแล้วเนาะคนไทยเนาะเพิ่งกระจดีนอมเนาะเผ็ดกินกระแทบแซมนะทุกคนเลยเฉพาะไปเตี้ยวเล้ทุกคนเดย,เ,เ,ยเขามักกินอยู่นะอันนี้มันยุดอยู่นะทุกคนเขาสิไปกินเนาะถูกอาทิษฐานเนาะสิครับว่าลงไปกินนะชีวิตเข้านอะกกัสิประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ติดตามต่อไปนะทุกคนถ่ายพรยาหูเนาะว่าชีวิตของเขาต่อไปเนาะสิเป็นจังไรเนาะกห้ทุกคนตนิดตามเนะาะกับจิปชมนี้ดว้วยเนาะทุกคน,นกับบ๊ายบาย